มาต่อสวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกสิบแปด ของครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพารานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตบุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะวินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคละมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัง เอตัมมังคละมุตตมัง ทานันจะ ธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนะวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคละมุตตมัง อา อาระ ตีวิรตีปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคละมุตตมัง คารโวจะ นิวาโตจะ สันตุฏฐีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคละมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตาสมา นานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคละมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคละมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพ พัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตัน เตสังมังคละมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมัง อัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคัง อมตังปณีตัง ยะทัชฌคาสกยมุนี สมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิง สมาธิมานันตะ ริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา สุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิเอ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตามนะสา ทัณเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะมะตังวิไคยหะ ลัทธามุทานิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภะวัสมิง เตขีณพีชาอวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชิตัง เสยโยยาจายังอิตาราปชา อัตตะทันตัสสะ โปสัสสะนิจจัง สัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปะ ชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกตปุตตะสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตา ชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมา ปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอากา ระปะ ริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานักขันติยามาภัพพะรูปะ ตายามาสมโน โนครู ยะธาตุเมเหอัตตะ นาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมตา สมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยู ปะสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชรูปะ นีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกขมาโน ปุญญานิกะยิ ราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปตีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกขมาโนโรกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังขีวะมาโน ยังชีวมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุเจนโน สุขะ มาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุคติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขารา ทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุ ตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคะนะเหยะ อปัณณกัง พาหุงเวสรณังยันติ ปัพพะตานิ วนานิจะ อารามรุกขะเจตานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัม มะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัป ปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังคิกัง ทุกขูปะ สมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตต คาถา อตีตังนานะวาคะเมยะ นะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังคุปปังตังวิทธา มะนุภะรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะ มาตัปปังโก ชัญญามรณังสุ เว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆ รันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา ก็เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนา เสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มา ตาปิง อโหรัตตะ มะตันทิตัง เอตังภัทเทกะ รัตโตติสันโตอาจิคเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจเจ ปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโม มหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะ ทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิน นะหัง ปัจจะเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทว ตาคตา สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรน เตทะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปตีอุป อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัค โควะอัต ถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะวิ เวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันทะมะยัง ปัตติทานะคาถาโย พะนามาเส ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปะ มาณกา เยปิยาคุณะวันตาจะ มะยหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะ ยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมา จะตุโยนิกา ปัจเจกตะ ปัจเจกะจะตุโวการา สังสะรันตา ภวาภเว ญาตังเย ปัตติทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะปัปโปนตุ เตสาสาสิชฌตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เจริญปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน